เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละคร2 ทุ่ม ตอน ความรักของลุงกำนันข้าวเหนียวมะม่วงของมิลลิและการไล่แรมบ้าออกจากสภา โอ้รักเอยเตยหอมหอมล้อมสุเทพ อย่าซุบซิบให้ปวดเจ็บเสพรสขม พ่อลูกสามแม่ลูกสามตากลมๆ มาพบกันนั่งตากลมชมดวงดาว เหตุมันเกิดที่พรเทพเข้าพรรคผิด ประชาธิปัตย์หลายชีวิตนิสัยห้าว ตาสบตาปิ๊งปังรักชักเริ่มเมา เกิดเรื่องรักให้คนเล่าอีกยาวนาน เมียพรเทพอยากกับผัวเตชะไพบูลย์ ลุงกำนันก็เกื้อกูลเสิร์ฟน้ำหวาน ทาแผลให้ปลอบประโลมโฉมสคราน ดาวจุฬาไม่อาจทานการทำดี ก็สมรสก็สมรักสมัครจิต เปลี่ยนจากเพื่อนจากหมู่มิตรชิดชวี เนื้อแนบเนื้อแก้มแนบแก้มสุขฤดี คนในพรรคยกนิ้วชี้นิ้วอะไร เกิดไม่ทันฟังผู้เฒ่าเล่าต่อ ปันความรักมาเกิดก่อกันตอนไหน ตอนมีผัวเป็นตัวตนหรือกระไร แต่บางทีอาจเกิดได้หลังแยกทาง มัลลิกาบุญมีตระกูลทิ้งระเบิด เรื่องข่าวไม่ประเสริฐใครสรรสร้าง แขวนเสื้อตนรถคนอื่นนะนวลนาง ผัวคนอื่นไปดึงหางมาใช้งาน เกิดการงงการสับสนจากคนนอก การซุบซิบห้ามไปบอกออกนอกบ้าน เรื่องในพรรคสถาบันสร้างมานาน อย่ามาพังเพราะพวกมารบางตระกูล เพราะบัดนี้ไม่มีแล้วลุงกำนัน ท่านไม่อยู่มาพัวพันให้เสียศูนย์ งานวันเกิดของพรรคนั้นไม่เทิดทูน ไม่เห็นหัวไม่อาดูลมาร่วมงาน บักปรินทำพรรคเน่าเห่ากระโดด เฉาหมดแล้วความชั่วโฉดยันลูกหลาน โน่นนายควงอภัยวงศ์เป็นตำนาน ก่อตั้งพรรคพร้อมวงวานหลานเจ้านาย มีเสนีมีคึกฤทธิ์แซบราโมทมาร่วมวงไม่ได้ปลดหาอ่านได้ ท่านคึกฤทธิ์นั้นคิดลึกชื่อเสียงไกล เป็นนายกแต่งนิยายหลายเพลา มีลูกชายชื่อคล้ายกันคือรองฤทธิ์ เป็นอาจารย์ดังนิดนิดไม่ค่อยซ่า แค่หนีเรียนที่เมืองนอกไม่นำพา โรงเรียนประจำเหมือนขี้ข้าไม่อยากแล งานศพเศร้าครูรองฤทธิ์ท่านตายแล้ว มีนายชวนไปยืนแกร่วไม่ยิ้มแต้ งานศพไงใครจะยิ้มไปเทคแคร์ เป็นประธานไม่เชือนแชร์ผู้วายชน เพราะว่านี่คือลูกของเจ้าสำนัก ประชาธิปัตย์รักแสนรักบุญคุณล้น กตัญญูต่อเสนีต่อทุกคน คือนายชวนอุทิศตนอุดมการณ์ นายเสนีไม่ยอมไล่บักถนอม บอกประเทศประนีประนอมบอกสงสาร ผลสุดท้ายนองเลือดหมดเพราะรักมารนายชวนนั้นเคยเล่าขานตำนานเมือง ที่ไม่ไล่เพราะยึดหลักของกฎหมาย เป็นเรื่องราวการเมืองไทยก่อนแดงเหลือง กูฟังแล้วตะหงิดตะหงิดแอบแค้นเคือง ความเถนตรงก็สร้างเรื่องในบางคราว ทำตนเหมือนเปาบุ้นจิ้นว่าจังสั้น แต่แค่เหมือนดูผ่านผ่านหลายเรื่องเฉา เกิดไม่ทันอีกแล้วจ้าเรื่องนานเนา ฟังนายชวนเอามาเล่ามาบรรยาย ชวนเชื่องช้าคือสมญาใบมีดโกน ข่าวปรินว่าที่โจรชวนอยู่ไหน รับรายงานหรือยังครับคนแปลกใจ ยืนกุมมือประสานไว้ใต้สะดือ ออกมาโค้งมาคำนับมาขอโทษ ลดความแค้นลดความโกรธอย่ามัวดื้อ ดูญี่ปุ่นเกาหลีใต้ดังระบือ ยามทำผิดไม่ยึดถือว่าตนดี เหมือนลูกฉันเป็นคนดีไปชกต่อย ขอโทษก่อนแล้วก็ปล่อยให้เป็นผี ผิดหรือถูกศาลตัดสินนานเป็นปี แต่เบื้องต้นพ่อแม่ดีควรออกมา นี่อะไรไล่ลูกรักออกไปสู้ ส่วนพ่อแม่ไม่อยากรู้อ้าวผีบ้า รักแบบไหนยายตัดหางไม่นำพา ประชาชนก็ยังด่าว่าต่อไป มหาลัยที่รับน้องแบบแอบรับ จนน้องตายเตะไตตับเกินรับไหว อธิการบดีนั้นกราบอย่างไว ลงเฟซบุ๊กแถลงไขไม่รีรอ ส่วนพรรคมึงเอ๋ยพรรคท่านนายหัวชวน ส่งเทพไทยหัวเราะร่วนดังลั่นหอ ขอชื่นชมบักส้นตีนปยอ ที่กล้าหาญไม่ไปต่อลาออกไป พ่อมึงละจุลินทรีย์บาซิลลัส ขอโทษยังพักกำหนัดเฉาแค่ไหน มัลลิกายังวางบอมกะให้ตาย แฉกันเองเรื่องภายในสาวไส้ตน กาก็บินมาจากทุกสารทิศ ไส้แมงสาบไส้บิดบิดก็โดนปล้น ต่างรุมถึงกองทัพกา3 ล้านตน ยามคนล้มอย่านั่งบ่นให้ด่าแทน ให้กระทืบให้สาวไส้ออกมาอีก คนอยากรู้อยากเด็ดปีกเนื้อแน่นๆ แค่ไส้กาไม่พอแล้วเหล่าแฟนๆ ต่างถือจอบขุดถึงแก่นแดนโลกี กลอนตอนนี้ไม่ได้เกี่ยวลุงกำนัน ลุงคนดีแสนขยันไม่ผิดผี กลอนตอนนี้เน้นปริญชอบแดกฟรี ร้านอาหารไปหลายทีแดกอะไร ปิดห้องแดก3 ชั่วโมงไอ้หอกหัก เสียงตึงตังไร้ความรักไอ้ดาวไถ ไถและแถสีข้างมึงลอกเข้าไป พยานสาวต่างหลั่งไหลเข้าโจมตี ไว้ทีวีมีพี่แขกย้ำแผลเก่า ตีเข้าไปไม่ต้องเหงาตีพวกผี จุดอ่อนแม่งอยู่ตรงไหนดูดีๆ ก็กระหน่ำเอาเหลาชี้จี้ลงไป ขอแนะนำบักเจฟฟี่เอฟสตีน อย่าไปเรียกไอ้ส้นตีนเรียกไม่ได้ มันเป็นปอบร่างฝรั่งแขวนคอตายหนีความผิดที่ทำไว้ในวันวาน บ้างก็ว่าบริสุทธิ์แสนผุดผ่อง ไม่มีหรอกล่อลวงน้องหน้าหวานหวาน ไปถึงเกาะแดนส่วนตัวไปทำงาน ไปเป็นทาสบริหารกามกรีธา เจ้าชายน้อยเกาะอังกฤษบักแอนดรู ปิดร่างแห่เพราะติ๋มตู่แม่แทบบ้า คนนินทาควีนหลังค่อมพระมารดา ด่าทั้งวันสามเวลาหมาไม่แล บักเจฟฟี่เอฟสตีนอมส้นตีน ตายไปแล้วอดสร้างซีนสร้างกระแส ล่อลวงหญิงเหมือนปรินชอบรังแก คนยังลือนักข่าวแฉ 3,000 ปี เฮียชูวิทย์แนะนำชื่อบักนักล่า ดู Netflix เองนะจะคนหน้าหมี เจ้าของเกาะรวยแค่ไหนกี่รูปี ซื้อเกาะได้เงินมากมีกี่ล้านดอน ตัดฉากมาที่เมืองไทยเดือนเมษา ป้ายที่แขวนโฆษณาดูแล้วหลอน พังยับเยินพายุเข้าไม่อวยพร กวาดป้ายสูงให้บินว่อนร่อนนภา กรมอุตุประกาศเตือนเตรียมตัวไว้ การเดินทางอย่าไปไกลให้คอยท่า เพราะลมฝนจะกระหน่ำเข้าหน้าตา น่าจะแหกหากโดนฝาขอบประตู จะน่ายู่เหมือนปรินชอบกินตับ จะโดนมีดเอามาสับตบกกหู คลิปเสียงลับดังกระหึ่มคนตามดู บักปรินไม่อยากอยู่อยากจะตาย ฝ่ายนายกไม่รู้ไม่ชี้คนละพรรค แต่แอบยิ้มไม่เคยรักไอ้ตัวร้าย บักควายตูบดูทีวีจะบ้าตาย เด็กสามกลีบเสือกเฉิดฉายออกทีวี เรียกไอ้โบมาปรึกษามาให้ข่าว โคเชนล่าไหนมึงเล่ามึงอย่าหนี หมอบลงก่อนกระดิกหางเล่าดีๆ งานอะไรงานดนตรีมีประเด็น สีกลาแม่หน้ามนไปอยู่ไหน ลูกลุงตัวงามเฉิดฉายกูไม่เห็น ป่อนายครับคนละงาน entertain ปันงานนี้คนที่เล่นเป็นเด็กไทย ชื่อเซนติมิลลิกรัมมิลลิเมตร ท่านเคยด่าเคยร้องเอ็ดจำได้ไหม บอกสามกลีบไม่รักชาติสมควรตาย ส่งคอฝอไปยิงไล่แยกดินแดง พวกเดียวกับแม่ไอ้แดงเมียพี่มาก ยืนท่าน้ำรอผัวรักจนฟ้าแจ้ง จนมืดค่ำก็รอผัวจนตาแดง ร้องไห้หนักผัวโดนแบ่งไปเข้ากรม โดนทหารยศนายร้อยสั่งวิดพื้น ผัวปักดินแสนขมขื่นไม่สุขสม เคยมีข่าวล่วงละเมิดในบางกรม ให้จับหำผีผ้าห่มขย่มเตียง แต่เรื่องเงียบคนมากยศกดเอาไว้ หนังสือพิมพ์ประชาไทก็มาเถียง ทำรายงานการสืบค้นมาไล่เรียง แอมเนสตี้ก็ยังเสี่ยงเลี้ยงลูกความ เกิดการแฉอนาจารในกองทัพ ท่านล่ะครับเคยกินตับผมอยากถาม เคยบ้างไหมผมมันโง่เรื่องกลกาม ณรงค์เดชโดนคนหยามรุ่นพี่นาย บักตูบฉุนก็หุนหันฟันเข้าหลัง ไอ้โบ้ร้องส่งเสียงดังทนไม่ไหว โอ้ยนายครับโบ้แค่ถามขออภัย จะหุบปากขอโทษนายที่อายแทน บักหำตู่นั่งเคี้ยวถั่วรุ่นปากอ้า อยากจะเห็นสีกลาโดนแห่แหน เชิญลิซ่ามาร่วมงานก็โดนแบน แต่ลิซ่ายังวิ่งแล่นกลับเมืองไทย กลับมาเที่ยวมาพักผ่อนไร้การเมือง คนเสื้อแดงคนเสื้อเหลืองไม่สงสัย ว่ามีผลประโยชน์เกี่ยวอยู่กับใคร ต้องเป็นกลางหัวหน้าใหญ่เขาสั่งมา เป็นกฎเหล็กของนักร้องเกาหลีใต้ หากแหกกฎก็โดนย้ายเก็บเสื้อผ้า แถมกระดาษเขียนบันทึกคำสัญญา หากโกงกูทวงเงินตราให้หมดตัว ส่วนไอ้พวกอยากจะหาผลประโยชน์ ก็ก่นด่าบ้างก็โกรธอ้าวไอ้ชั่ว ธุรกิจข้อตกลงเช็คให้ชัวร์คนของใครอย่ามามั่วมานัวเนีย อยู่เมืองไทยเป็นได้แค่น้องมิลลิ ที่โดนกดโดนตำหนิว่าของเสีย มาบัดนี้ขึ้นเวทีมีกองเชียร์ แรปเปอร์สาวตัวเตี้ยๆแต่แข็งแรง ฝั่งสลิ่มยิ้มไม่ออกบอกไม่ถูก เหมือนโดนตอกเจ็บและจุกต้องเสแสร้ง มะม่วงเปรี้ยวมะนาวหวานแดกเครื่องแกง บ้างก็ด่าบ้างก็แช่งอยากแย่งไมค์แดกมะม่วงแดกข้าวเหนียวไม่เลือกที่ อ้าวลืมไปหรือคุณพี่เวทีไหน เขาไปเล่นที่เมืองนอกใช่เมืองไทย แดกไปเถอะเขาเตรียมไว้เอาไปโชว์ แดกกี่คำนับหรือยังหรือหมดถ้วย หรือคำเดียวพอสวยๆไม่ได้โง่ คนสงสัยเขาก็ค้นในงานโชว์ เคยเห็นแต่คนแต่งโป๊มายั่วยวน มาบัดนี้มาพร้อมชามอะไรวะ ฝรั่งงงร้องเอะอะระลึกหวน จำได้แล้วงานเลี้ยงไงเป็นขบวน ไอ้ห่านป้อมมะม่วงกวนวางเรียงราย เทศกาลแดกมะม่วงพร้อมข้าวเหนียว เสร่อมากนักท่องเที่ยวแดกไม่ไหว เหลือทิ้งอีกเบาหวานอีกอ้าวไอ้ควาย ที่อย่างนี้เสือกเงียบหายกับสายลม เขาประชดหรือเปล่านะคิดสิคิด เหล่านกหวีดปิดปี้ปิดโดนทับถม ดีแค่ไหนยังเมตตาไม่อบรม แดกนกหวีดให้สะสมคาเวที ดีแค่ไหนเขาไม่ถือถ้วยสลิ่ม แล้วบ้วนทิ้งคนไม่ยิ้มคนร้องหยี บุญหัวแล้วแม่นักร้องยังปราณี ไม่โหมโรงกลางเวทีตีให้ตาย ตัดฉากมาที่บักตูบให้สัมภาษณ์ คุยกับโบ้ตัวอุบาทคุยจนสาย ชักเบลอเบลอไร้สาระคุยกับควาย หลุดปากพูดออกมาได้ว่าซอฟต์แวร์ ซอฟต์พาวเวอร์ก็เลยกลายเป็นประเด็น คำฮาร์ดแวร์ก็โดนเล่นเกิดกระแส คำซอฟต์แวร์ก็โดนทุ่มโดนรังแก ความเสร่อขยายแผ่ทุกตำบล นี่ละหนาเสือกไปคบไอ้แรมบ้า สมองเลยเริ่มด้านชาเริ่มสับสน คนเป็นล้านเสือกคบคนสัปดน อกตัญญูหน้าย่นย่นแสนกาลี จบไปก่อนจะไปซื้อยาสีฟัน รุ่นเทพไทยนะทุกท่านเอามาบี้ อย่าสับสนกับอีกคนที่ปากดี รักปรินไม่ต่อตีแต่ชื่นชม ยาสีฟันก็อยู่ส่วนยาสีฟัน ส่วนเทพไทยสมองตันไม่เหมาะสม คนกระทืบเพราะไมเซ็ตเปื้อนอาจม โกงเลือกตั้งแสนโสมมบักเทพควาย มึงออกไปพร้อมไอ้โบ้โง่ยิ่งนัก โน่นไอ้โบ้นายหมดรักไอ้วายร้าย บอกลาออกแท้จริงแล้วแม่งอับอาย โดนไล่ออกเพราะอาจได้แดกลูกปืน ทหารเก่าไม่เอาไว้ไล่ลงหลุม อยู่เบื้องหลังอย่านั่งกลุ้มอย่าไปฝืน รักนายมากเลียฝ่าตีนทุกวันคืน กลับเข้ากรงหยุดชื่นมื่นไอ้พันทาง ไปเสพสุขไปใช้เงินให้ชุ่มปอด ไปสืบสานไปต่อยอดไปซ่อนร่าง หวยท่วมหัวท่านด็อกเตอร์ผู้หน้าบาง ปิดตำนานคนเคยกร่างกับเสื้อแดง จบตอนความรักของลุงกำนันข้าวเหนียวมะม่วงของมิลลิและการไล่แรมบ้าออกจากสภา
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี